เราไปพูดคุยกับคุณนภาพรเปรื่องอารมณ์ถึงรายละเอียดเกี่ยวข้องกับหุ้นศรีราชากันนะคะว่า ราคาเป็นเท่าไหร่แล้วก็น่าสนใจไหมนะคะสวัสดีค่ะคุณนภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณณัฐการ
ค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าศรีราชาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีหุ้นน้องใหม่ที่จะเข้ามาตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อหุ้นบมจ.ศรีราชาคอนสตรักชั่น ซึ่งเห็นชื่อแบบนี้นะคะไม่ได้ทำซอสพริกศรีราชานะคะคุณณัฐการ <laughs> เห็นพี่ๆนักข่าวหลายคนแซวกันนะว่าชื่อคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ศรีราชา ค่ะ ศรีราชาใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ใช่ศรีราชา ค่ะโดยหุ้นนี้นะคะทำเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างค่ะ โลหะในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงอุตสาหกรรมเหมืองแร่ปิโตรเคมีด้วยนะคะ คุณณัฐการ
อืมเขาก็ทำหมดเกี่ยวข้องกับก่อสร้าง
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ได้สัมภาษณ์ทางคุณบุญเครือเขมาภิรัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการค่ะ
ค่ะ
ก็บอกถึงวิสัยทัศน์นะคะของบริษัทค่ะ บอกว่าจะ go inter นะคะ เป็นบริษัทระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ
เหรอเป็นน้องใหม่ที่ไม่ใหม่แน่ๆเลยก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามีโครงการใหญ่ๆในต่างประเทศหลายโครงการเลยนะคะ
ค่ะ
อาทิเช่นโครงการถลุงแร่ค่ะที่
อืม
มาดากัสการ์ค่ะ
อืม
โครงการนี้นะคะมีมูลค่าถึง 7,500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
เหรอไปทำโรงถลุงแร่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
อืม
ยังมีโครงการโรงกลั่นน้ำมันเอ็กโซโมบิลนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อ
ก็มูลค่าไม่ใช่น้อยนะคะ 900 ล้านบาทเลยค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วไปลงทุนที่ไหนอีกล่ะคะ
ก็นอกจากนี้นะคะยังมีโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ค่ะ มูลค่า 1,440 ล้านบาทเลยนะคะ
ค่ะค่ะ เห็นว่าไปโกแถวไหนอีกนะเห็นบอกว่าแถวเอเชีย
เอเชียก็มีค่ะ ประเทศกาตาร์ด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็ 600 ล้านบาทค่ะซึ่งแต่ละโครงการนี้ก็บริษัทยักษ์ใหญ่เลยทีเดียว
อืม ค่ะเห็นว่าไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
3-4 บริษัทนะคะ
เหรอ
ใช่
ไปทำก่อสร้างโรงงานที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะก่อสร้างโรงงานที่ญี่ปุ่นก็อย่างเช่น Japan X อะค่ะ แล้วก็บริษัทซูมิโตโม
อ๋อ
รวมถึงโรงกลั่นชิโฮดะด้วยนะคะ
ที่ญี่ปุ่นเลยอ๋อเหรอเหรอศรีราชาเรานี่นะ
ที่ญี่ปุ่นค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนงานล่ะคะ
คนงานก็อยู่ที่นั่นนะคะ คนงานก็มีประมาณ
อืม
400 คนค่ะ
เป็นคนไทยหรือคนญี่ปุ่นคะ
เป็นคนไทยค่ะ
ขนคนไทยนี่แหละ
ใช่
ช่างก่อสร้างไปนู่นหมดเลย
ค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าไม่ธรรมดาเลยจริง
อ๋อค่ะก็ดีนะเพราะว่าตอนนี้เองนะคะช่างของบ้านเราก็ต้องถือได้ว่าเป็นช่างฝีมือระดับโลกไปแล้ว
ๆใช่ค่ะ
ค่ะมีออเดอร์จากต่างประเทศเพียบอ่ะมีอะไรอีกน่าสนใจอีกคะ
โอเคอันนี้ไปดูที่ราคาหุ้นกันดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
การกระจายหุ้นครั้งนี้ค่ะ มีจำนวนหุ้นอยู่ทั้งหมดนะคะ 78.25 ล้านหุ้นค่ะ ในราคา
ค่ะ
IPO ที่ 15 บาทค่ะ แล้วก็มีราคาพาอยู่ที่
อืม
1 บาทนะคะ
ค่ะ
เห็นราคาจอง 15 บาทแบบนี้นะ คุณณัฐการว่าแพงไหมคะ
ค่ะ แพงชอกันช่างยัง6 บาท9 บาทอิตาเลียนไทยมันยังไม่ถึง5 บาทเลย
อือฮึแต่อัน
นี่บริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยนะ
ค่ะ แต่ทางผู้บริหารนะคะ บอกว่าให้ดูที่ราคา PE ratio ค่ะเพราะว่าอยู่ที่
ค่ะ
4.17 เท่านะคะ
ค่ะอืม
ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ
แพงแพง อ่ะแล้วราคานี้ ราคาที่เขาเสนอมาจริงๆราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 21 บาท 50 สตางค์ค่ะ อันนี้ทางบล.กสิกรไทยนะคะ
อืม
ก็เป็นผู้ดูแลทางการเงินนะคะ
อ๋อ
ก็ลดให้มีส่วนลดให้แล้ว 30% นะคะ
อ๋อมันเลยเหลือราคา15 บาท
ใช่เลยเหลือ 15 บาท ก็
ของลูกค้ากสิกรเหรอคะ
ใช่ค่ะค่ากสิกร
อ๋อค่ะค่ะ
ก็จากการที่เปิดให้นักลงทุนจองซื้อนะคะ
อืม
ก็ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็จองหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะ ก็ถือว่าได้รับผลตอบรับดีทีเดียวนะคะ
ได้จองกับเขามั่งเปล่าอ่ะ
ก็เดี๋ยวว่าจะน่าสนใจนะ <laughs> ต้องรอดูวันจันทร์นะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีสถาบันจองไปแล้วนะคะ 5.6 เท่าเลยค่ะ
อืมมีการเสนอซื้อเข้ามาเพียบเลยนะคะอืม
ค่ะทางนี้ทางผู้บริหารยังการันตีด้วยนะคะว่ามีแต่หุ้นใหม่ไม่มีหุ้นเดิม แล้วก็ไม่มีบิ๊กล็อตด้วยค่ะ
มีเหรอมีแต่หุ้นใหม่คือ
ใช่มีแต่หุ้นใหม่คือไม่ขายหุ้นเดิมอะค่ะ
ค่ะ
มีหุ้นใหม่อย่างเดียวเพียวๆเลย
เชื่อใจได้เหรอ
อันนี้ก็จะดูจากโครงการนี้น่าจะ ดูน่าเชื่อถือได้
ดูหน้าตาเขาเป็นยังไงอ่ะ
คุณบุญเครือนี่นะคะ ดูรู้สึกว่าเป็นผู้บริหารที่ น่ารักจริงใจมากค่ะจากการที่ได้สัมภาษณ์นะเพราะว่า
อ๋อ อ่าค่ะค่ะ
เป็นส่วนใหญ่ผู้บริหารนะคะ จะใช้ มือถือ iPhone BB ทันสมัย
ทันสมัย
แต่สำหรับคุณบุญเครือเนี่ย
อืม
จอดำๆธรรมดาเลยค่ะ
เหรอไม่ทันสมัยสีเงี้ย
ไม่แต่ว่าแบบว่าเป็นคนแบบโลเทคหรือเปล่า
<laughs> เก็บเงินอย่างเดียว
เก็บเงินอย่างเดียวเห็นแบบนี้ไม่ธรรมดานะคะ คุณณัฐการ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะมีเงินอยู่ในมือเนี่ยส่วนตัวนะ อันนี้แอบกระซิบมา
ค่ะค่ะ
ค่ะ 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียว
เหรอทำธุรกิจก่อสร้าง
แล้วก็มี ค่ะแล้วก็มีที่ดินเก็บไว้ที่ศรีราชาเนี่ยก็ประมาณเป็นร้อยไร่เลยนะคะ
อืมเศรษฐีศรีราชานะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
อันนี้ก็ไปดูที่พื้นฐานของบริษัทกันดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ มีอัตราผลตอบแทนส่วนผู้ถือหุ้นนะคะ เฉลี่ยสูงถึง 87.63% ค่ะ แล้วก็มีอัตราผลตอบแทนต่อทรัพย์สินนะคะ สูงถึง 40% ค่ะ และที่สำคัญนะคะ บริษัทนี้ค่ะ ใช้แต่เงินสดนะคะ ไม่มีกู้ก็ไม่มีหนี้ด้วยค่ะ
ไม่มีเครดิตหรือเปล่า
<laughs> ดูจากโครงการก็น่าเป็นที่น่าเชื่อถือนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโครงการในต่างประเทศทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีมูลค่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
อ๋อ เหรอมีอย่างนี้ด้วยไม่กู้แบงก์อืมใช้เงินสดเสียโอกาสนะจริงๆเราทำธุรกิจต้องมีเขาเรียกไฟแนนซ์บ้าง
ใช้เงินสด ค่ะ แต่หลังจากเข้าตลาดนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไง
อืม ทำไมถึงอยากเข้าตลาดล่ะในเมื่อมีเงินสดหุ้นดีมีราคากำไรมีค่ะ
ส่วนหนึ่งนี่นะคะ ก็ต้องการที่จะเป็นเมนให้กับบริษัทด้วยอะค่ะ เพื่อที่จะไปมีโอกาสในการรับ งานต่างประเทศอะเพื่อที่ความเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะนำเงินที่ระดมทุนค่ะ
อืม
ประมาณ 1,100 ล้านบาทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไปใช้ในการขยายโรงงานนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องจักรเพิ่มเติมค่ะ เพื่อรองรับงานที่จะเข้ามาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อืมก็อาศัยแบรนด์ว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ใช่ ค่ะ
เวลาไปดีลงานต่างประเทศก็จะได้ดีลได้ง่ายนะคะเป็นบริษัทมีระดับประมาณนั้นอ่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็
ค่ะ
ในอันนี้ทางด้านประวัติของคุณ เครือเขมาภิรัตน์นะคะก็น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะเล่าให้ฟังสิคะเป็นยังไงคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นน้องชายของคุณบุญเทียมเขมาภิรัตน์นะคะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต
ค่ะ
เลขาธิการพรรคประชากรไทยค่ะ
อ๋อประชากรไทยยังอยู่นะ ยังไม่ยุบใช่ไหม
ก็ยังอยู่ค่ะแต่ก็ค่อนข้างเงียบๆนะ
อ๋อ ค่ะแล้วไงต่อคะ ก็มีที่มาที่ไปใช่ไหมคะในเรื่องราวของทางด้าน
ค่ะ
คุณเจ้าของธุรกิจใช่ไหมชื่อคุณอะไรนะ
ชื่อคุณบุญเครือเขมาภิรัตน์ค่ะ
ค่ะ บุญเครือนะคะค่ะ
ค่ะที่เห็นไปเข้าไปรับงานต่างประเทศเยอะๆแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าไม่มี
ค่ะ
partner ด้วยนะคะ
ฮะ
ค่ะการที่เข้าไปแบบนี้นะคะทางคุณบุญเครือเล่าให้ฟังค่ะว่าทางได้มีทางวิศวกรที่คอยคุมงานของทางโครงการเนี่ยค่ะ
แล้ว ค่ะ
เห็นว่าเป็นโครงการที่เห็นว่าเห็นระยะเวลาการทำงานส่งงานตรงตามเวลาแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากว่า 20 ปีอะค่ะ ก็เลยพอกลับไปที่ประเทศอย่างเงี้ยค่ะของเขา
วิศวกรที่พูดถึงนี่ก็คือต่างประเทศต่างชาติมาทำงานที่
ใช่ค่ะต่างชาติมาทำงาน
อ๋อกับศรีราชาค่ะ
ใช่ค่ะแล้วงานก็เลยดีลงานให้โดยส่วนตัวเลยค่ะโดยตรงเลย
อ๋อค่ะค่ะก็ดีนะคะ
ค่ะก็แต่ก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
ไม่เชื่อ
<laughs>
<laughs> ไม่มีของฟรีในโลก <laughs> ค่ะก็คือหมายความว่าบริษัทเองก็รับต่างชาติเข้ามาทำงานเป็นวิศวกรเวลาเขากลับไปประเทศเขาเขาก็เอา
ใช่ค่ะ เอา
connection
ค่ะก็ได้ connection ตรงนี้อะค่ะ
นะคะไปขายงานต่อค่ะ <laughs> ค่ะมีอะไรอีกไหมคะคุณนภพรคะ
อือฮึก็อย่าง
ค่ะ
ในตลาดนี้นะคะไม่มีคู่แข่งนะคะตอนนี้อยู่มีผู้ที่ประกอบการในด้านนี้ค่ะเพียงแค่ 3-4 รายเท่านั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ทางบริษัทนี้ก็ทำเฉพาะเกี่ยวกับ ก่อสร้างอย่างเดียวนะคะไม่ได้ไปทำเกี่ยวกับอสังหาอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ตกลงให้ซื้อหุ้นเขาหรือเปล่า
ก็ ถือว่าน่าสนใจเรียกได้ว่าเป็นหุ้นปันผลนะคะคุณณัฐการเพราะ
เอาเขามีนโยบายด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหุ้นนี้นะคะมีนโยบายปันผล 50% ค่ะ
อ๋อของกำไรสุทธิเอ๊ะอันเดิมเขากำไรเท่าไหร่นะเขายังมีกำไรใช่ไหมคะในช่วง20 ปีที่ผ่านมา
ของกำไรสุทธิ ยังมีกำไรอุ๊ยกำไรถือว่าดีทีเดียวค่ะคุณณัฐการ
ค่ะ
เพราะว่าจาก3ปีที่ผ่านมานะคะมีอัตรากำไรเฉลี่ย 58% เลยค่ะ
อ๋อค่ะก็ดีนะมีโอ้โตกันขนาดนี้ทำธุรกิจกำไรตั้ง50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจ
แต่ถ้าหุ้นตกวันจันทร์เสร็จแล้วละคุณนภาพรถ้าหุ้นขึ้นไม่เป็นไรนะคะ
<laughs> ค่ะต้องรอลุ้นเนาะว่าราคาจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะค่ะ ดีดีค่ะก็เป็นข้อมูลความรู้ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงบรรยากาศการลงทุนว่า